สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ดวงความรักนะคะ ทั้งสามสถานะด้วยกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ เริ่มที่สถานะคนโสดก่อนเลยนะ คนโสดนะคะ คนโสด สถานะคนโสดค่ะ Nine of Pentacles จริงๆ ตอนนี้คุณมีทัศนคติในเรื่องของความรักค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า เบื่อ นะคะ ไม่ได้กระตือรือร้นอะไรกับมันมากมายนักหนา แต่ว่ามีคนเข้ามาชอบ ทำท่าเหมือนชอบ แต่ก็หายไป นะคะ ทุกเพศทุกวัย ทุกเพศทุกวัยนะเนี่ย คนอายุเท่ากัน คนอายุมากกว่า เพศเดียวกัน นะคะ อืม แต่ส่วนใหญ่ที่มาก็มาปรึกษาเรื่องความรัก รักสามเศร้า มีปัญหาเรื่องความรักเพิ่งเลิกกับแฟน แต่ก็แอบชอบคุณจริงๆ แค่อยากหาเพื่อนเพื่อดามใจอะไรประมาณนี้นะคะ อืม มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าลึกๆ คุณแอบปิดกั้นตัวเอง เพราะเบื่อกับความรักอะไรที่ไม่แน่นอน หรือเห็นเราแค่เป็น เห็นเราเป็นแค่ศาลาพักใจแค่นั้นเองนะคะ สัปดาห์แรกในความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงคะ คุณไม่ได้เปิดใจให้กับความรักสักเท่าไหร่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะปิดกั้น ใครเข้ามาก็ไม่ได้คุย หรือไม่ได้สานสัมพันธ์กับใคร สัปดาห์ที่สองของเดือนก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวา คุณหมกมุ่นอยู่กับเรื่องของการทำงาน การสร้างอนาคต หาเงิน อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากกว่า สัปดาห์ที่สาม จะมีใครคนนึงเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนที่ทำงานด้วย เป็นลูกค้า หรือเป็นคนที่เคยคุยกันมานานแล้ว เคยติดต่องานให้ เคย เคยแบบสัญญาอะไรกันเอาไว้ นะคะ มีการนัดกินข้าวหรือทานข้าวหรือพูดคุย แต่โอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์นั้นมีไหม ก็ยังไม่มีเกณฑ์ สัปดาห์ที่สามคุณค่อนข้างที่จะฮอต เพราะจะมีอีกคนนึงที่เป็นคนอายุเท่ากัน นะคะ บาง บางท่านอาจจะได้เจอชาวธาตุน้ำกับชาวธาตุไฟนะ อืม บางคนอาจจะได้คุยกับชาวต่างชาติด้วยนะคะ อืม ก็คือว่า มันอาจจะเป็นฟีลที่ว่าได้นั่งคุยกัน ได้เจอกัน ได้เจอกันโดยบังเอิญ เจอในร้านกาแฟ มีโอกาสได้เจอกันบังเอิญ มันเป็นเรื่องราวที่เหมือนจะบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้วล่ะค่ะ แต่เอาเป็นว่า ก็ได้เจอกันพูดคุยกัน มีโอกาสสานสัมพันธ์หรือไม่ อืม เห็นไหมล่ะ ไพ่ The Empress สัปดาห์สุดท้ายเนี่ย คุณมีแนวโน้มที่จะได้เจอความรักที่เป็นความรักจริงๆ ของคุณที่เป็นคนดีนะคะ คุณมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนที่เจอกันโดยบังเอิญอ่ะ เป็นอุบัติเหตุแห่งรักนั่นแหละ คนคนนั้นนะคะ จะได้พูดคุยกัน ได้สานสัมพันธ์กันเลื่อนขั้นเป็นสถานะไม่ชัดเจน เอาเป็นว่าสัปดาห์สุดท้าย ชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนมีเกณฑ์ได้พบคนรัก คนใหม่ อืม มีเกณฑ์ได้พบคนรักคนใหม่ มีโอกาสบางคนอาจจะสละโสดเลยฟาสเลย ถ้าดวงดาวบางคนแบบดวงชะตาดาวประจำตัวดาวเรื่องความรัก เป็นราชาโชคแล้วก็นะคะ ก็ฟาสเลยอาจจะแบบอืมคบหาดูใจเลยนะคะ แต่บางคนแต่ไพ่มันขึ้นมาสามเหรียญนี้หมายถึงว่าการคบหาดูใจของพวกคุณเป็นการคบหาดูใจแบบพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ว่าฉันเคยเป็นอะไรแบบไหน ฉันจะเป็นตัวของตัวเองนะ ประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าชาวราศีชาวธาตุลมกุมตุลมิถุนมีโอกาสได้สละโสดนะคะ ในเดือนนี้นะ อืมแต่แล้วแต่สถานะบางคนได้เป็นสถานะไม่ชัดเจน บางคนได้เป็นสถานะเป็นแฟนเลยนะคะ อืม อ่ะ ทีนี้ดูต่อสถานะไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะไพ่ The Death เออสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีชาวธาตุลมกุมตุลมิถุน ก่อนหน้านี้คุณเคยจบความสัมพันธ์กับคนนี้มาแล้ว บางท่านคุยกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ บางท่านคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นรักซ้อน สถานะไม่ชัดเจนต่างคนต่างมีความรักอยู่แล้วหรือเป็น friend with benefit นะคะ มันเลยจบเร็ว อืม ก่อนหน้านี้คุณค่อนข้างเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มเป็นคนรักเก่าที่กลับมาคุยกัน แต่ก็ไปไม่รอดด้วยนะคะ แล้วก็จบกันอีกด้วยนะ นี่นะคะ ขอดูต่ออีกหนึ่งใบ คุณค่อนข้างที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่า toxic relationship หรือมีแต่ความขัดแย้งในความสัมพันธ์อยู่ตลอดนะคะ กับคนคนนี้ เขาพูดความจริงบ้าง ไม่พูดความจริงบ้าง ชอบหายไปแบบไม่บอกบ้างนะคะ หรือว่าจับได้หลายครั้งในความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่ยอมรับทั้งๆที่มีหลักฐานนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่า toxic ใส่คุณ แต่ก็แอบมีผลประโยชน์แอบแฝง อืม นะ โอเค สัปดาห์แรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรแน่นอน ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า สัปดาห์ที่สอง Justice บางท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณชัดเจนกับการที่จะตัดสินใจเลิกคุยเลิกคบกับเขานะคะ แต่สถานการณ์เหมือนกับดันพลิกล็อกนะ เขาเองกลับห่วงใยคุณ แล้วก็พยายามดึงคุณกลับเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ สัปดาห์ที่สามคุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ค่ะ แต่ก็อยู่ในสถานะที่เรียกว่า choice นะคะ คุณรู้ดีว่าเขาไม่ได้ให้สถานะคุณชัดเจน แต่การกระทำที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันแบบใส่ใจคุณมากขึ้น ดูแลคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตอบเยอะมากขึ้น คุยเยอะมากขึ้น พาคุณไปเจอคนสนิทมากขึ้นนะคะ แต่ไม่วายคุณก็ไปค้นเจอกับอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ว่าเขามีใครคนนึงซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นเพื่อนของเพื่อนแฟนเก่าของเขาที่เขากิ๊กกิ๊กกักกักกัน แต่ว่าคนนั้นมีคู่อยู่แล้ว อันนี้ในบางคนบางท่าน มันเลยทำให้มีปัญหาขึ้นมาคุณก็รู้สึกว่า อ้าว ฉันอยู่ในความสัมพันธ์อะไร คุณก็เลยได้ตัดสินใจว่าขอคุย ขอเคลียร์ แล้วเขาเคลียร์ไหม เขาเคลียร์ทุกอย่างค่ะ แล้วก็พูดความจริงด้วยไพ่ The Sun โอเค คุณรับรู้มาแล้ว แต่เขาขอความเห็นใจ คุณก็ดันอยู่ คุณก็ คุณก็เลยยังอยู่เนี่ย แปดดาบ คุณขังตัวเองอยู่อะเขาขอความเห็นใจ เขาขอโอกาสไปเคลียร์นะคะ สุดท้ายสัปดาห์ที่สี่ในความสัมพันธ์ โอ้โห อีลุงตุงนาง บางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ เอาเป็นว่าเขามีการได้กลับไปปรับความเข้าใจกับคนนั้นที่เป็นซ้อนๆกันอยู่ที่หมออธิบายเมื่อกี้นะคะ เออ ก็มีการได้ปรับความเข้าใจกัน แต่ทางนั้นก็ ก็เหมือนกับว่าไปแต่ไม่ไปก็เหมือนกับเล่นเกมความรักให้มันซับซ้อนยุ่งยากเข้าไปใหญ่ นะคะ สรุปสุดท้ายใบหนึ่งของสถานะไม่ชัดเจน คุณได้แต่เฝ้ามองดูการกระทำของคนคนนี้ค่ะ ว่าเขาจะทำยังไงต่อไป คุณเป็นรู้ คุณเป็นฟีลที่ว่าอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่ ลองสักตั้ง อยากให้มันสุด อยากเห็นคนคนนี้เหมือนกันว่าเขาจะแถหรือโกหกไปได้สักมากน้อยเพียงใด นะคะ อืม เขาคิดจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ Hanged Man จริงๆเขาไม่รู้อะไรเลยว่าจะทำอะไรด้วยซ้ำนะคะ ไพ่ Hanged Man เนี่ย เขาคิดจะจัดการอะไรไหม อืม เขาไม่ได้คิดจะจัดการอะไรหรอกค่ะ เขาแค่จะ ทำทุก ทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนอยู่ในชีวิตของเขา แล้วให้จักรวาลหรือสถานการณ์เป็นตัวตัดสินว่าใครจะอยู่กับเขาในท้ายที่สุด เขาคิดได้แค่นั้นนะคะ เขาคิดยังไงกับคุณหนึ่งใบ The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณอะแล้วจริงๆเขาเคยหวังเรื่องในอนาคตกับคุณอยากไปต่อนะ ตอนนี้เขารู้แค่ว่าเขาอยากเก็บคุณเอาไว้แล้วก็เหมือนกับ ไปด้วยกันอยู่เรื่อยๆ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ คุณยังเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาอยู่ อืม คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณไม่ได้แคร์เขาแล้วแหละลึกๆจริงๆแล้วไพ่ The Fool คุณไม่ได้แคร์เขาแล้วค่ะ แต่ไพ่ The Fool มีสถานะในเรื่องของความเสี่ยง เพราะ The Fool ยืนหน้าผา คุณไม่ได้แคร์เขาแล้วลึกๆ แต่ว่าคุณอยากเสี่ยงไปต่อเพื่ออยากรู้ว่าเวลา มันจะหมุนผ่านไปในทิศทางไหน กับคนคนนี้ เขาจะไปได้แค่ไหน ได้สุดของมนุษย์คนหนึ่งที่จะทำได้ขนาดไหน นะคะ คุณอยากรู้ความเป็นมนุษย์ของคนคนนี้ว่าเขาจะสุดได้แค่ไหนกันแน่นะ อืม เขาจะปิ้นป้อนเขาจะโกหกได้แค่ไหนกันแน่ ประมาณนี้ อันนี้เป็นดวงทั่วไปดวง general นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ ประมาณนี้กับชาวธาตุลม สถานะไม่ชัดเจนค่ะ ต่อไปคนมีคู่ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ส่วนใหญ่พวกคุณอ่ะจะทะเลาะหงุดหงิดแหละ เพราะเรื่องเก่าๆที่เก็บมาคิดนะคะ แล้วก็เรื่องลูก บางคนก็คือแฟนนอกใจหลายครั้งแล้ว แต่ก็โอเค ปล่อยผ่านมันไปก่อนนะคะ แต่ว่า คุณอยากจะรักษาสถานะความสัมพันธ์นี้ไว้เพื่อลูก อันนี้ในกรณีบางคนบางท่าน คุณเพียงแค่รอเวลา ให้ทุกอย่างมันลงตัวหรือว่าสมดุล คุณเหมือนกับว่ารอเวลาเพื่อให้ระเบิดมันระเบิดขึ้นมา The Tower เมื่อคุณมีทางไปคุณก็จะแยกย้ายนะคะ คุณแค่รอให้ตัวเองมีเงิน มีความมั่นคงในชีวิตก่อน คุณคิดว่าจะแยกย้ายไปจากตรงนี้ เพราะคุณแบกภาระอยู่ฝ่ายเดียวเป็นเดอะแบกนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นแค่ความสัมพันธ์ของของคนใดคนหนึ่งก็ได้นะคะ หรือเป็นดวงทั่วไปนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องราวของคุณ อย่าคิดอะไรมากมายนะคะ แล้วก็ปล่อยผ่าน อย่านำไปทะเลาะกันนะคะ สัปดาห์แรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก คุณก็จะจับได้ค่ะว่าเขามีคนอื่นนะคะ หรือจับได้อยู่แล้วก็ไม่ค่อยมีคนอื่น แต่เขาก็ไม่ยอมไป สัปดาห์ที่สองในความสัมพันธ์ คุณใช้วิธีในการเงียบนิ่งและไม่คุย แต่เขาพยายามที่จะแบบกลับเข้ามาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น พาคุณไปกินข้าวร้านเดิมๆ พูดคุยเดิมๆ สัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สาม เขาจะทำตัวเป็นคนดีเลยบางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ไม่นอกลู่นอกทางกลับมาหาคุณอยู่กับคุณนะคะ อืม แต่มือที่สามก็กลับมาคอเคลียร์มาวุ่นวาย มาทำให้เกิดปัญหา พยายามแสดงตัวอะไรบางอย่าง เป็นคนอายุน้อยกว่าเนาะ อืม สัปดาห์สุดท้ายในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คนรักของคุณจะแสดงปฏิกิริยาให้เห็นว่าเขาไม่ได้เอาคนนั้นจริงจังหรอก ยังไงคุณก็คือภรรยาแฟนคนรักคู่ครองที่จะไปต่อกับเขาอยู่แล้ว เพราะคุณผ่านอุปสรรคอะไรกับเขามาเยอะแยะมากมาย แต่คุณค่อนข้างขมขื่นในสัปดาห์สุดท้ายอยู่นะ ก็ใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ดวงทั่วไปนะ ย้ำนะคะที่รัก ดวงทั่วไปนะคะ ก็ประมาณนี้ดวงทั่วไปนะคะ อ่ะ ชาวธาตุลมความรักนะคะ เดือนพฤษภาคมค่ะ